สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมที่ดินพร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ โครงการจัดสรรที่ดินกองทัพอากาศรุ่นที่ สิบสอง พื้นที่ สามร้อยเก้าสิบหก ตารางวา คลอง สามสิบเอ็ด อยู่ที่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้ สามร้อยเก้าสิบหก ตารางวา ถมสูง หน้ากว้าง ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร ความลึก หกสิบสี่จุดห้า เมตร พร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหนึ่งหลัง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ อยู่ในโครงการจัดสรรของกองทัพอากาศ มีสวนผลไม้ มีผักสวนครัวมากมายหลากหลายชนิดตามฤดูกาลค่ะ บรรยากาศสุดฟิน สไตล์รีสอร์ท บรรยากาศแบบล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะ ซื้ออยู่ก็ได้เก็งกำไรก็ดี หรือจะเก็บไว้สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจเมื่อเบื่อจากในเมืองแล้วก็ได้นะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อยู่ใกล้โรงเรียนวัดคลอง สามสิบเอ็ด อยู่ใกล้เทศบาลตำบลบ้านนา อยู่ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง อยู่ใกล้วัดคลอง สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้น ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ หรือต้องการดูพิกัดเพิ่มเติมนะคะ ใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ JK โนใส่รายละเอียดเบอร์โทรและพิกัดของที่ดินไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ สนใจเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ